สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาแจกหมูอีกแล้ว6:30เจอกันนะครับ เดี๋ยวผมจะผสม ยีนอัลฟาแจกนะครับ220เนี่ย เจอกัน6:30เดี๋ยวผมทิ้ง UID ไว้ให้นะครับคิดถึงกันได้หลายวันเลยนะหายไป นะครับ ผมไม่ได้รับแอดใครนะตอนนี้ผมแค่รับแล้วก็ ให้มาจับหมูกันแล้วก็ผมก็ลบทิ้งนะครับผมไม่ได้ดูแลความทั่วถึงนะ กลัวมัน จะดราม่านะครับคือตอนนี้ไม่ได้รับใครจริงๆนะครับ โอเคส่วนหมูถ้าใครจะมาจับมาได้นะครับ6:30เหมือนเดิมเวลาเดิมนะครับ โอเค <coughs> โทษที ตอนนี้ยังเป็นหวัดอยู่เลย แต่ก็ยังมาแจก นะ เนื่องจากคุณผู้ดูคุณผู้ฟัง ถามกันมาเยอะว่าจะแจกอีกไหมนะครับยังแจกอยู่เหมือนเดิมนะตอนนี้เหตุการณ์เริ่มปกติแล้วครับ กลับมาแจกแล้ว โอเคครับ6:30เจอกันนะครับเดี๋ยวผมทิ้ง UID ไว้ให้นะครับผิดพลาดใดขออภัยครับ